สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันกับคุณครูฝนนะคะ ในวันพฤหัสบดี ภาษาอังกฤษก็คือ Thursday วันพฤหัสบดีสีส้มนั่นเอง สีส้มภาษาอังกฤษก็คือ orange ในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในหน่วยตาวิเศษนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องการกำจัดขยะนะคะ มาเข้าสู่กิจกรรมแรกของเรานะคะ ก็คือกิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรงนะคะ กิจกรรมเช้าวันใหม่วันนี้นะคะ จะให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ ประกอบเพลง อย่าทิ้งขยะตามจินตนาการนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเคลื่อนไหวร่างกายกันเลยค่ะ
อย่าทิ้งขยะเกะกะเกะกะอย่าทิ้งขยะเกะกะกลางถนน มือพี่อย่าทำซุกซน มือพี่อย่าทำซุกซนทิ้งกลางถนนเกะกะเกะกะทิ้งกลางถนนเกะกะเกะกะอย่าทิ้งขยะเกะกะเกะกะอย่าทิ้งขยะเกะกะกลางถนน มือพี่อย่าทำซุกซน มือพี่อย่าทำซุกซนทิ้งกลางถนนเกะกะเกะกะทิ้งกลางถนนเกะกะเกะกะ
ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ หมุนไหล่ไปข้างหน้าห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้างหลังอีกห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
กิจกรรมต่อมานะคะก็คือกิจกรรมกลุ่มใหญ่กิจกรรมนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการกำจัดขยะนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูฝนก็ มีเพลงอย่าทิ้งขยะมาให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายเมื่อกี้ในกิจกรรมเช้าวันใหม่เราก็เต้นไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงอย่าทิ้งขยะกันเลยค่ะ
อย่าทิ้งขยะเกะ กะเกะกะอย่าทิ้งขยะเกะกะกลางถนน มือพี่อย่าทำซุกซน มือพี่อย่าทำซุกซนทิ้งกลางถนนเกะกะเกะกะทิ้งกลางถนนเกะกะเกะกะอย่าทิ้งขยะเกะกะเกะกะอย่าทิ้งขยะเกะกะกลางถนน มือพี่อย่าทำซุกซน มือพี่อย่าทำซุกซนทิ้งกลางถนนเกะกะเกะกะทิ้งกลางถนนเกะกะเกะกะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆสนุกกันไหมเอ่ย หลังจากที่เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายเสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็จะมีรูปภาพการกำจัดขยะนะคะ มาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรูปแรกกันเลยนะคะ รูปแรกนะคะเป็นวิธีการกำจัดขยะแบบการเผานะคะ รูปที่สอง ก็คือการกำจัดขยะแบบฝังกลบนั่นเองค่ะ และก็รูปสุดท้ายนะคะ ก็เป็นการกำจัดขยะโดยการทำเป็นปุ๋ยหมักนั่นเองค่ะ เด็กๆเคยเห็นภาพเหล่านี้ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะให้เด็กๆเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการกำจัดขยะนะคะ ที่เด็กๆเคยพบเห็นนะคะ เด็กๆเคยพบเห็นการกำจัดกำจัดขยะโดยวิธีอะไรบ้าง ให้เด็กๆเล่าให้กับผู้ปกครองของเด็กๆได้ฟังนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้การกำจัดขยะนะคะ การกำจัดขยะนะคะก็จะมีวิธีการกำจัดที่หลากหลายวิธีนะคะ วิธีกำจัดอย่างแรกนะคะ หนึ่งนะคะกำจัดขยะโดยการเผาในเตาเผานะคะ เด็กๆเคยเห็นหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวคุณครูมีภาพมาให้ดูนะคะ ต่อมาค่ะ วิธีที่สองนะคะ ก็คือวิธีการกำจัดขยะแบบฝังกลบแบบขุดเป็นร่องนั่นเองค่ะ วิธีที่สามก็คือวิธีการกลบขยะมูลฝอยแบบกลบกลบบนพื้นดินค่ะ วิธีสุดท้ายนะคะ วิธีที่สี่นะคะ ก็คือการทำเป็นปุ๋ยหมักนั่นเองค่ะ วิธีนี้นะคะ คุณครูฝนเชื่อว่าเด็กๆเคยเห็นแน่นอนนะคะ การทำเป็นปุ๋ยหมักก็จะใช้ขยะที่เป็นขยะเปียกอย่างเช่น เศษอาหาร เศษผัก เศษผลไม้ก้างปลานำมาทำเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพไว้รดน้ำต้นไม้หรือว่าผักนั่นเองค่ะ แล้วก็การกำจัดขยะนะคะ เด็กๆไม่ควรที่จะกำจัดขยะด้วยตนเอง แต่ให้เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่นะคะ สิ่งที่เด็กๆควรทำก็คือเด็กๆควรที่จะทิ้งขยะให้ถูกที่นะคะ และก็ช่วยกันรักษาความสะอาดนั่นเองค่ะ มาเข้าสู่คำศัพท์ประจำวันของเรานะคะคำศัพท์ประจำวันของเราวันนี้ก็คือคำว่า burn burn แปลว่าเผานั่นเองค่ะ ภาษาอังกฤษจะมีตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปสะกดพร้อมกันเลยค่ะ B U R N burn burn แปลว่าเผานั่นเองค่ะ เข้าสู่กิจกรรมสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือกิจกรรมสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวกิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ปั้นดินน้ำมันนะคะ เป็นรูปถังขยะตามจินตนาการให้สวยงามเลยค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมี ดินน้ำมัน แผ่นรองปั้นนะคะเด็กๆปั้นเป็นรูปถังขยะตามจินตนาการของตนเองด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆก็อย่าลืมตั้งชื่อผลงานของตนเอง และก็สนทนาผลงานของตนเองนะคะ ให้กับผู้ปกครองได้ฟังด้วยนะคะ ว่าตนเองได้สร้างสรรค์ผลงานอะไรไป และหลังจากที่ปั้นดินน้ำมันเสร็จแล้ว เด็กๆควรที่จะล้างมือของตนเองนะคะ ให้สะอาดด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูต้องลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในวันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ